เทคนิคการดื่มน้ำบำรุงไตทำให้สุขภาพดีได้ใน สาม ขั้นตอน รู้หรือไม่การดื่มน้ำที่ถูกวิธีช่วยบำรุงไต และเสริมสุขภาพได้ สิ่งสำคัญไม่ใช่แค่ดื่มน้ำเยอะแต่ต้องดื่มอย่างถูกจังหวะ เพื่อให้ไตทำงานได้ดีขึ้นลดความเสี่ยงภาวะไตเสื่อมเริ่มต้นง่ายๆได้วันนี้ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการเติมน้ำให้ร่างกาย หนึ่งถึงสอง แก้วหลังตื่นนอนน้ำช่วยปลุกการทำงานของไตขับสารพิษพร้อมเตรียมพลังงานให้กับวันใหม่นี่คือความลับเล็กๆที่คนสุขภาพดียึดถือเป็นประจำ เลือกดื่มน้ำเรื่อยๆทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงอย่ารอให้กระหายน้ำ การเติมน้ำในปริมาณเหมาะสมช่วยปรับสมดุลในร่างกายให้ไตทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดความเสี่ยงการเกิดนิ่วหรือปัญหาสุขภาพอื่น ฮ่าฮะ การดื่มน้ำมากเกินไปก่อนนอนอาจทำให้ไตทำงานหนัก โดยไม่จำเป็นดื่มเพียงเล็กน้อยพอชุ่มคอช่วยให้ไตพักผ่อน และฟื้นฟูได้เต็มที่ในช่วงเวลากลางคืน ทำตาม สาม ขั้นตอนง่ายๆในทุกวันเพื่อบำรุงไต และสุขภาพของคุณ ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์แชร์ให้คนรักสุขภาพ และติดตามเราไว้เพื่อเรียนรู้เคล็ดลับสุขภาพเพิ่มเติมในอนาคต